โอเคครับทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา เต็นท์แคมปิ้งนะครับที่แบบว่ากางง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีนะครับทุกคนผมจะมาแนะนำตัวนี้ครับผมได้สั่งซื้อมาจาก ติ๊กต็อกนะครับแล้วก็อยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อใครที่กำลังมองหาเต็นท์ที่กางเร็วนะครับ นี่ครับต้องตัวนี้เลยผมจะบอกเลยกางโคตรง่ายครับแล้วก็เก็บโคตรง่ายเลยนะทุกคนมาดูกันเลยครับ นี่ดูนะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ ไปกางเต็นท์คนเดียวหรือเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันกางง่ายๆนะที่ไม่ต้องอะไรมากมายทุกคนเห็นไหมเราแกะมาปุ๊บสังเกตปุ๊บเราก็เราก็จับตัวนี้นะเราก็ปล่อย อ่าปล่อยมันลงนะครับทุกคนแล้วก็เอาขามันอ่ะเบี่ยงออกไปเห็นไหม ตัวนี้จะกางง่ายมากเลย อ่าดูนะแล้วก็เก็บง่ายด้วย โอเคนะครับแล้วก็ยก ยกมันขึ้นอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหม เนี่ย แค่นี้เป็นเต็นท์เลยอะ
เต้นเต้นเต
โคตรง่าย้
น
นี่ทุกคนข้างในเนี่ย นอนได้ประมาณสองคนกำลังดีนะเต็นท์ตัวเนี้ยใครที่มีเพื่อนซี้นะครับสักคนสองคนไปด้วยกันนะแล้วก็หรือไม่ใครที่ พาแฟนไปกางเต็นท์นะครับอยากได้เต็นท์กางง่ายๆนี่ประมาณนี้ทุกคนไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยทุกคนแกะออกมาเสร็จก็ได้เลย อันดับแรกเลยเพื่อนๆมาจับตรงนี้เลย ตรงหัวเนี่ยนะใกล้ๆไหมเห็นไหมใกล้ๆไหม จับตรงหัวเต็นท์นะครับกด กดปุ๊บเห็นไหมครับ ง่ายๆเพื่อนๆเนี่ยเรามารวบรวบมันเข้าหากันเนี่ยกดหัวปุ๊บง่ายๆครับไอ้นี่พลิกเข้าไป อันนี้พลิกเข้าไปเนี่ยนะ อันนี้พลิกเข้าไป อ่ะเห็นไหมครับ อ่าเนี่ย จับจับตรงมุมจับตรงมุมนะครับแล้วก็เข้าหากันนี่อย่างนี้ นี่นะ นี่ เห็นไหมครับ เก็บง่ายครับทีนี้ นี่ได้แล้วเห็นไหมแล้วก็ม้วน อ่า โอเค เห็นไหมครับ เก็บง่ายกางง่ายอ่า